ตามรอยพระพุทธบาท ภาคเหนือ ระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2549 เราได้ออกเดินทางจากวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ก็มุ่งขึ้นสู่ทางภาคเหนือโดยเริ่มต้นที่ จังหวัดลำพูน ได้ไปสอบถามที่วัดมหาวัน ภายในเมืองแล้ว ก็ไปพบพระ ภิกษุที่เป็น ลูกศิษย์หลวงพ่อหนึ่ง ก็ได้ นำไปที่พระพุทธบาทห้วยทรายขาว พระพุทธบาทห้วยทรายขาวหรือว่าพระพุทธบาทหริภุญชัย อยู่ในตำบลศรีบัวบานอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน นี่ก็เป็นพุทธบาทที่อยู่ภายนอกมณฑปอยู่บนพลานหินธรรมชาติวางก้อนหินรอบอยู่
เอาเลยอ๋อ
ส่วนภายในมณฑปนี่ก็มีรอยพระพุทธบาทซึ่งมีการแต่งนิ้วเท้าไปแล้ว
พระจะบวชก่อนพรรษาหนึ่งเดียวพรรษาเดียวท่านแก่กว่าพรรษา
ผมนับถือท่านตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆนะครับ
อืม
ก็มีการทาสีทอง
อ๋อบ้านจากนั้นแหละ
ไปบ้างแล้ว
นี่ก็ใช่
หลวงพี่จะ อธิษฐานนะครับ
อ๋อ
มณฑป
นี่เป็น
ครอบรอยพระพุทธบาท
พระมณฑปที่ได้สร้างครอบเอาไว้นานแล้วจากพระภิกษุที่เคยมาธุดงค์อยู่ในบริเวณนี้
ซึ่งพระพุทธบาทชื่อว่าพระพุทธบาทห้วยทราย ต่อ
เนตมาก็ได้เดินสำรวจ รอบๆบริเวณนี้ ซึ่งข้างด้านหลังพระมณฑปก็เป็นลำห้วยที่ว่า น้ำแห้งแล้วนะไม่ค่อยมีน้ำหน้าแล้ง
ผมมาข้างนี้ คือผมขึ้นภูเขา กับทางนี้ แต่ว่ายังไม่ได้เข้ามาครับเพิ่งมาปีนี้ครับ แล้วก็มาเที่ยว
ดูแล้วก็มันอย่างว่าไม่น่าอยู่ น่ามาเที่ยวแต่ไม่ นี่แหละแห่งเดียวกัน แต่ดูแล้วบัญชีนะ
หลังจากได้สำรวจด้านหลังพระมณฑปแล้วก็เราก็ขึ้นมา กราบไหว้บูชารอยพุทธบาท กันต่อไป
เอาละขอให้เจริญรุ่งเรืองว่าจะช่วยนะเป็นจิตใจความช่วย
ซึ่งได้เคยนำใบสีมาทำพิธีบวงสรวงไปแล้วที่นี้
ได้อุปถัมภ์ค้ำจุนให้พุทธ
หลังจากนั้นก็ออกมาไหว้
ก้อนอิฐนี่เก่าแก่เลยนะ เนี่ยที่ทอดเนี่ยอย่างเงี้ยเลยแหละ
พุทธบาทซึ่งเป็นรอยที่อยู่ด้านนอก
รูปร่างพระบาทคล้ายๆเนี่ย
นี่ก็มีก้อนอิฐโบราณสมัย
แล้วก้อนอิฐก็อย่างเงี้ยนะ
อยุธยา ก็วางเรียงรายอยู่
ไม่ให้ติดต่อให้เขาครอบไปได้เลยนะ
ก็บริเวณนี้ก็คงจะเป
มันเป็นที่ของชาวบ้านเราอ็ยากจะสร้างมณฑปศาลาครอบเอาไว้เนี่ย
นวัดมาก่อน เวลานี้อยู่ไกลหมู่บ้านมาก
ถ้าไม่สร้างไม่ได้พื้นที่อยู่นอกเขต
การที่จะดำรงชีวิตอยู่ก็ลำบาก จะต้องมีเสบียงอาหารอยู่ พระภิกษุที่มาอยู่ ก็มาอยู่แค่ชั่วคราวนึงนะ ทีนี้พระองค์นี้นี่ที่ห่มสีกักนี่ท่านก็
โอ้นี่เขาแสดงว่าพระบาทจริงๆเขาเจอกันมานานแล้วเนาะ
เคยไปวัดท่าซุงรู้จักกันก็
อยู่มานานแล้วครับหลวงพ่อครับ
รู้กันมา
มาท่านก็มาอยู่ที่นี่
ก่อนก็ ญาติโยมก็ขึ้นมาทำบุญปกติครับ
ก็เลยได้มอบเงินปัจจัยได้ทำบุญกับท่านไว้ประมาณ 5,000 บาท
ทำไปทำมาก็ขี้เกียจมากันก็ทำไว้ข้างล่าง เรา
ขี้เกียจ
ของขึ้น
ที่บริเวณนี้ก็เป็นหินที่เป็นริ้วคล้ายเหมือนกับรอยตากผ้า
นี่เขาอธิษฐานที่ได้เห็นปรากฏการณ์ที่พระบาท ตากผ้าป่าซางเนี่ย
แล้วก็มาทางนี้ทำแต่ง
แต่งเร็ว แต่งแล้ว แต่งไปแล้วเหรอ
ก็ที่ไหนนะที่แต่งครับ
ที่ไหน
วัดรำเปิงหางดงจังหวัดเชียงใหม่ มาสำรวจ
นี่ก็เราเดินทางมาที่วัดลำเปิงกันในเชียงใหม่
พระเขี้ยวแก้ว
วัดลำเปิงนี่อยู่ในเขตอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมี องค์พระธาตุเก่าแก่ที่กรมศิลปากร กำลังเตรียมการที่จะบูรณะอยู่ภายในวัด ก็มีอายุอยู่ หลายร้อยปีทีเดียว ในเราร่วมทำบุญในใส่ตู้บริจาคก็ประมาณ250 บาทแล้วก็ได้นำผ้าห่มสบายสีทองไปบูชาโดยรอบ นี่เรามีผ้าห่มไว้ไปบูชากันประมาณ 2-3 ม้วนเวลาเดินทางไป ก็มีเจ้าภาพได้ถวายเอาไว้ แต่เราช่วยกัน เดินทางก็มีสำราญมีบุ๋ม คุณธนงฤทธิ์เป็นผู้ถ่ายภาพ บันทึกเอาไว้
ได้ระบุไว้ว่า ได้วันที่ 30 มีนาคม พ.ศ. 2035 เวลาประมาณ 10 นาฬิกาเนี่ย ได้มีการประชุมบริเวณนี้ที่จะสร้างวัด ลำเปิงและวัดตะโพธารามโดยพระเจ้ายอดเชียงรายเป็นกษัตริย์เมืองเชียงใหม่สมัยนั้น ได้เป็นประธานพร้อมด้วยพระมเหสีชื่อว่าอาตบาเทวี แล้วก็ได้ สร้างพระธาตุแห่งนี้ขึ้น แล้วก็ ตรงที่พระธาตุองค์เดิมอยู่ ที่ท่านได้เห็นแสงปาฏิหาริย์ขึ้น ก็เลยสร้างพระธาตุค่อมอย่างนี้ ไว้ประมาณ500 กว่าปีแล้ว อยู่ตรงนี้ก็ถือว่า ใน พระธาตุพระบาทรวมเล่มแล้วก็ระบุว่าเป็นพระบรรจุพระเขี้ยวแก้ว
อันนี้ก็เป็นวันที่ 12 มกราคมคือวันรุ่งขึ้น หลังจากวันที่ 11 เราก็ได้ไปค้างคืนที่บ้านคุณบรวิทย์ พร้อมด้วยคณะ ที่อยู่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่
สำรวจพระบาทที่ผานกกก
นี่เราก็เดินทางมา
ได้ยินนก
ไปในเขต
มันร้องก็เรียก
ของหมู่บ้านผานกกก ตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อสำรวจรอย พระบาทที่เราค้างเมื่อปีที่แล้วอยู่
ดังไหม ดังไหม ดัง
นี่เราขึ้นบนยอดเขาแล้วก็พอจะเห็นหมู่บ้าน ผานกกกที่อยู่เบื้องล่าง เรามาช่วงมกราในตอนต้นปีใหม่ก็ใบไม้ ดอกไม้อะไรก็ยังเขียวชอุ่มสวยงามอยู่ นี่ก็ขึ้นมาบนผานกกก ซึ่งมีรูปร่างลักษณะเหมือนกับเป็น หน้าผาลักษณะคล้ายนกนะ แต่ก็ไม่ได้พบรอยพระบาทอย่างใดแต่ว่าก้อนหินก้อนนี้นี่ก็มีลักษณะอย่างที่ได้เห็น ก็ได้ขึ้นไปสำรวจอยู่ข้างบน ก็ตามคำบอกเล่าชาวบ้านว่าเคยเห็นดวงไฟลอยขึ้นในวันพระใน ตอนกลางคืน ก็เชื่อว่าเป็นสิ่ง
เกาะได้ไหม
ศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณนี้เช่นกัน
แล้วเอาผ้ามาได้ผ้าบุ๋มครับ
หลังจากนั้นแล้วก็เดินลงกลับมาทั้งปัญญาคุณบรวิทย์ก็ได้ร่วมเดินทางมาด้วย
สำรวจรอยพระบาท
นี่เราก็เอาผ้าที่เราเตรียมไปจะไปห่มก็เลยเอามาเป็นธงปักเอาไว้บนยอดเขานี้ ก็เป็นเขาที่ไม่สูงเกินไปนักแล้วก็พอจะเดินได้กัน พอสบายประมาณสัก 10-20 นาที เราก็ได้พยายามค้นหา โดยสมควรแก่เวลา หลังจากนั้นเราก็เดินทาง ต่อไปเราก็เดินทางไปรอยพระพุทธบาทลอยบัว ที่บ้านห้วยเป้าตำบลทุ่งข้าวพวงอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
ศาลาครอบพระบาท ลอยวัว
รอยพระบาทแห่งนี้นี่เดิมเราไม่มีอยู่ในบัญชี <coughs> หลังจากได้พิมพ์หนังสือรวมเล่มออกมาแล้วเนี่ยปรากฏว่า
อำเภอเชียงดาว
ไปเที่ยวดอยอ่างขางมาเนี่ย
ก็ได้มาพบรอยพระบาทโดยบังเอิญ
พอดีขึ้น ไปทำบุญกับที่พระธาตุที่เขาจะบูรณะใหม่ ช่างเขาบอกว่าที่นี่มีรอยวัวพระบาทรอยวัวก็บอกว่ารอยตีนวัวแหละ
ครับ ก็ ครับรอยตีนวัวพอดี ตอนเมื่อก่อนที่ขึ้นมานะผมยังเป็นเด็กเลยครับนะตอนนั้น
ตอนนั้นน่ะเป็นไงมั้ง
ยังเล็กอยู่ครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็เพิ่งมาขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผมก็คิดว่าจะมาบูรณะเหมือนกันนะตรงจุดนี้ครับ
ก็ดีมันเป็นที่
ครับผม
แล้วประวัติผู้ชาผู้เฒ่าผู้แก่เขาเจอกันมานานหรือยัง
ครับเจอมานานแล้วครับมานานแล้ว
สร้างศาลาครอบไว้เนี่ย
ครับผม
หลายปีแล้ว
ครับผม ตอนนั้นตอนสร้างศาลาผมยังเด็กอยู่เลยนะตอนนั้น
ยังเด็กอยู่เป็นรอยวัวในลักษณะเหมือนกับยืนคู่ใช่ไหม
ครับผม ครับยืนแต่นี่เป็น ข้างเดียวนะ
อันนี้นี่กี่ข้างเนี่ยถ้าเราดู
ข้างเดียวฮะนี่ข้างเดียวนะ
อ๋อนี่รอยวัวนี่ข้างเดียวใช่ไหม
รอยกีบวัว
ครับผม
รอยกีบ
อ๋อ
เป็นกีบบัวนะ
อ๋อ รอยกลีบวัว
ครับผม
อ๋อเขาดูเป็นรอย
ข้างเดียว
ข้างเดียวฮะ
กีบวัวข้างเดียวเลย ตรงนี้นะ
ครับผม
ลักษณะสันฐาน
นี่ก็ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นผู้ที่นำมา
ใหญ่มาแค่นี้นะเรียกกีบวัวได้
เป็นมณฑปที่ครอบ
แปลกดีเหมือนกัน
แล้วก็ชาวบ้านเขาสร้างเอาไว้นานแล้วแต่โบราณ
นี่เราก็นึกว่าเป็นรอยพุทธเป็นรอยพระบาทรอยพุทธบาทอะไรอย่างเงี้ยนะ อ๋อเป็นรอยวัว
เป็นพระบาทแต่ว่าเป็นพระบาทรอยวัวอย่างเงี้ยครับ
พระบาทรอยวัว
ครับผม
แต่ที่อาตมาไปเจอหลายแห่งเนี่ยมันมีรอยเท้าสัตว์อย่างเงี้ย
ครับ
ที่เชียงรายอะไรก็มีรอยวัวเหมือนกันนะ
อ๋อที่เชียงรายก็มีเป็นรอยวัวเหรอครับ
มีคือหมดแล้ว
อ๋อ
ที่เขา
เอา แต่หนังสือเนี่ยเอาให้ดูเลยเพราะว่าเล่มเล็กมันก็
วันนี้ตอนนี้กำลังทำอยู่ตรงนั้นครับ
เวลานี้ก็สำรวจมาเนี่ยแหละมา ที่นี้เขาเรียกแต่ว่ามันจะอยู่ทางบ้านตกนะนางแลเนี่ยไอ้ตรงนี้จะมีรอยวัวอยู่เขาจะปั้นรูปวัวมีนั่นอยู่ด้วยนะจะมีรอยวัวแต่ว่ารอยวัวที่นี่เนี่ยจะเป็นเล็กเล็กขนาดฝ่ามือได้
อืม
เป็นกีบวัวเลย
ครับผม
ฉะนั้นเวลาเราคุยใครเนี่ย พูดถึงความเชื่อเราจะได้อ้างได้
นี่เขาก็ก่อเทปูนเป็นคอนกรีตล้อมรอบก้อนหินเดิมเอาไว้ซึ่งมีลักษณะเหมือนกับเป็นรอยวัว
คือ ลักษณะเนี่ยรอยเนี่ย เล็กเรา นะ มันอาจจะ
แต่ก็ได้วินิจฉัยกับผู้ใหญ่บ้านว่ารอยวัว
มันลักษณะที่
ถ้าเป็นรอยวัวจริงมันตัวก็คงใหญ่น่าดูเลย
เวลาดูเนี่ยเรา
ก็เลยวินิจฉัยว่าน่าจะเป็นรอยที่ประทับนั่งเป็นรอยก้นของพระพุทธเจ้า
ว่า ไม่ใช่รอยวัวแต่กำลังสงสัยว่ามันจะเป็นรอยอย่าง
อาตมาก็เลยมาเสี่ยงอธิษฐานวัดไม้วา
กายสัง วัตตังวานะเมตังสังฆา
เพื่อความมั่นใจ
ตาอวิกิสติตาปัสสะนะโต
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลายก็อาราธนาบารมีแห่งองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าหลวงในอธิษฐานหากว่าเป็นรอยวัวก็ขอให้ยาว
หลังจากได้ ขึ้นสักเคเป็นการอัญเชิญเทพเจ้าผู้
หากไม่ใช่ก็ขอให้เท่าเดิมนะ
อารักขาและก็บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นครูบาอาจารย์ทั้งหลายแล้วก็เสียงไม้วาวัดกัน
ไม่ใช่
ถ้าเป็นรอย บัวก็ขอให้เท่าเดิม
ไม่ใช่รอยวัว
ก็วัดแล้วก็เท่าเดิมเราก็ให้ผู้ใหญ่บ้านเขาเสี่ยงอธิษฐานถาม
นะถามที่เราจะถามไปเรื่อยๆไล่ไปนะ
ครับ
สาธุสาธุ หากว่าเป็นรอยพระบาทก็ขอให้ยาวนักกาลบัดเดี๋ยวนี้เธอ
เมื่อไม่ใช่เป็นรอยวัวจริงแล้วก็เลยว่าเป็นรอยพระพุทธเจ้าหรือไม่ก็ให้อธิษฐาน
ไม่ยาวก็ไม่ใช่
ครับไม่ใช่พระบาทครับ
ไม่ใช่พระบาท สาธุสาธุถ้าว่าเป็นรอยนั่งเป็นรอยก้นก็ขอให้ยาว เอายาวใช่ไหมเอายาวนักกาลบัดเดี๋ยวนี้เธอ
ยาวครับ
คราวนี้อธิษฐานอีกทีถ้าใช่ก็ขอให้ยาว
เอา ยาวอ่ะ
ยาวครับ
เกินยาว
ก็ยาวออกไปจากเดิมจริงๆ
ยาวเกินยาวมาพอควรครับ เป็นรอยนั่งครับ
รอยนั่งเหรอ
ครับ เพราะดูยังไงก็ไม่เป็นรอยวัว
นะ
ครับ
ถ้าเป็นรอยประทับนั่งเป็นรอยก้นก็ขอให้สั้นนะ ขอเทวดาอารักษ์ได้ปกปักรักษาและอธิษฐานจิตขอให้ตามความเป็นจริงนะการระบาดเดี๋ยวนี้เธอ
สั้นครับ
โอ้โห
สั้น
ไม่ถึงอ่ะอ้าวคนหลวงเห็นไหม เห็นกระตาเนี่ยนี่อาตมาก็ไม่ขยับไปไหนนะ
นี่สั้นหน่อยนะครับเนาะ
สั้นไปรอยก้นนั่ง แปลกเลยเนี่ยอย่างนี้พอได้เป็นความเชื่อ
ก็ถือว่าได้พบรอยโดยบังเอิญ
ถ้ารอยวัวแล้วก็ตัวเบ้อเลย
ก็นับเป็นรอยลำดับที่ 556
ไอ้เขาเรียกว่าระยะ โอ้รอยนั่งอย่างนี้มันเป็นไม่ใช่ธรรมดารอยนั่งก็ถือว่าสำคัญของอาจารย์ท่านวิเคราะห์อย่างนั้นเพราะท่านไปเห็นมาจริงรอยวัวจริงมันก็จะประมาณแค่นั้นเนี่ย ที่เห็นมาที่ผาลาดที่นางแล
ต่อจากนั้นเราก็เดินทางไปที่ดอยอ่างขาง ขึ้นไปไหว้พระธาตุดอยอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่กันต่อไป
ทางลง บันไดทางลงไปนมัสการองค์พระธาตุดอยอ่างขาง คุณคณิตลากันโตเจ้าของอิตาเลียนไทยไทย
เขาก็สร้างเอาไว้สวยงามอยู่บนทิวทัศน์บนยอดเขาสูง มีบันไดทาง ลงไปที่ไหว้พระธาตุ แต่เวลาเดินขึ้นก็น่าดูเหมือนกัน ก็มีพระธาตุอยู่ ตรงกลางในพระเจดีย์
มาก็เป็นบุญกุศล
เราได้นำผ้าห่มไปบูชาไว้โดยรอบ แล้วก็ส่งน้ำปิดทองคำเปลวกัน นี่ก็ความจริงแล้วก็อาตมาก็ได้สำรวจรอยพระบาทมา10 กว่าปีแล้วก็ปีนี้คิดว่า มีเวลาก็จะไปดอยอ่างขางไปดอยแม่สลอง ก็บังเอิญให้ได้ไปพบรอยพระบาทเป็นเรื่องเหลือเชื่อเหมือนกัน ก็ เราจะไปพระธาตุดอยตุงพระธาตุจอมกิติกันร่วมงานพิธีกับเจ้าวาดเป็นประจำทุกปี นี่ก็เดินทางออกมาก่อน แล้วก็จะถ่ายจากมณฑปขึ้นไปบนบันได ซึ่งเราจอดรถเอาไว้ด้านข้างบนเขาก็ทำลักษณะพระบาทไว้ได้สวยงาม บริษัทอิตาเลียนทำไทยก็ได้เป็นผู้ร่วมสร้างไว้ที่นี่ ก็ขออนุโมทนาสาธุไว้ด้วย หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปที่พระธาตุดอยแม่สลอง หรือว่าสันติคีรี มีชื่อว่าพระบรมธาตุเจดีย์ศรีนครินทร์ อยู่ในเขตอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย พระบรมธาตุเจดีย์แห่งนี้ก็ มีศิลปะการสร้างสวยงามมากบนยอดเขาสูง
นี่คือพระธาตุบนดอยแม่สลอง
ที่เห็นนี้ก็เป็นดอกซากุระซึ่งบานในยาม <coughs> ตอนสายนะ ของวันที่ 13 มกราคมในวันนี้ เราได้เดินทางมาขึ้นอาตมาก็เพิ่งได้มาเป็นครั้งแรก ก็มีความสวยงามมากในยาม เช้า นี่เรามองลงไปเบื้องล่างจะเห็นทิวเขาสลับซับซ้อนกันไปไกลสุดสายตา ซึ่งมี พระบรมธาตุเจดีย์ศรีนครินทร์ เป็นมิ่งขวัญเป็นศักดิ์ศรีอยู่บนดอยแห่งนี้ นี่ก็เป็นลานจอดรถ ที่พวกเราได้ ยืนชมวิว แล้วก็ได้สูดบรรยากาศสวยงาม
หลวงพี่ฉันอาหารเช้าที่ดอยแม่สลอง
นี่แล้วก็ซื้อเสบียงอาหาร
หน้าพระธาตุ
มาทานกันในตอนเช้า
เคย ฮะ อ๋อเชียงของใช่ไหม
ก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นมา ท่องเที่ยวกันเป็นประจำอยู่เสมอ
วิวรอบๆบริเวณที่หลวงพี่ฉันอาหาร
แต่เรามาตอนนี้ก็เรียกว่าสะดวกสบายคนไม่มาก กินไปกับบรรยากาศด้วย สวยงามในยามหนาว ของฤดูกาล
หลวงพี่หมอกให้ดู
อาตมาก็ ระหว่างนี้ก็จะได้แจ้งให้ทราบว่า ระหว่างเราที่ไปเชียงดาว
วิวเบื้องล่าง
ที่จะไปดอยแม่สลองก่อนที่จะพบ พระบาทลอยบัวเราก็ได้ไปบูรณะพระธาตุมอนจิง
มีดอกซากุระให้ชม
ซึ่งกำลังบูรณะ
ดอกซากุระ
ข้อพระเจดีย์องค์เก่าอยู่บนยอดเขาทำบุญไป 1,000 บาท แล้วก็ถวายสามเณรอะไรไปบ้าง นี่เราก็ไปร่วมทำบุญ เกือบทุกแห่ง ที่เดินทางมาในปี 2549 แห่งนี้
ต้นยาอ้อ ออกดอกสวย
เดี๋ยวเราก็จะไปที่วัดเวียงคำหรือเวียงหรือว่ากาละวัดกาขาว ที่บ้านเทิดไทย พอดีก็ ขับรถ ผ่านกันไปเห็นป้าย เชิญชวนร่วมสร้างพุทธรูปหน้าตักประมาณ8 เมตร ด้วยโลหะ แล้วก็จะได้ไปร่วมทำบุญ นี่คุณธนฤทธิ์ก็เก็บภาพ ดอกซากุระบานในยามฤดูหนาวไว้ สวยงาม หมู่บ้านชาวเขาแห่งนี้ซึ่งก็เป็นที่อพยพของกองพล 93 สมัยก่อน ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวจีนห่อที่ได้มาอาศัยอยู่ แล้วก็ได้โครงการพัฒนาของ สมเด็จย่าก็ให้ชาวบ้านหันมาปลูกผัก ปลูกผลไม้อะไรแทนยาเสพติด
ถวายพระพรที่พระบรมธาตุศรีนครินทร์
ก็ช่วยเขามีชีวิตที่ดีขึ้น นี่เราก็ไม่รู้จะห่มผ้ายังไงก็เลยมาห่มที่ บันไดนาคทางนี้ เสร็จแล้วเราก็ได้เดินชมในรอบบริเวณซึ่งมี ศาลาหลังใหญ่สวยงามซึ่งอยู่ด้านหลังขององค์พระธาตุ แล้วก็บันทึกกันเป็นภาพสุดท้ายซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เราได้มาเดินทางมาถึงดอยแม่สลองแห่งนี้ ได้บูชาพระบรมธาตุซึ่งสถิตอยู่ ภายในแห่งนี้ด้วยการสรงน้ำแล้วก็ปิดทองคำเปลวบูชาด้วยผ้าห่มพอสมควรแล้ว หลังจากได้ทานอาหารเช้ากันเสร็จเราก็มาบูชาพระธาตุกัน หลังจากนั้นเราก็ได้เดินทางไป ดูงานบูรณะพระวิหารพระเจ้าหลวงสวนดอก อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ก็มีอาจารย์นครได้มารอพบซึ่งเป็นผู้ประสานงานกับ
เราดูงานก่อสร้าง ศาลา ครอบพระธาตุสวนดอก
ชาวบ้าน
ครับผมก็เห็นลานพระธาตุจอมกิเตียครับเป็นกระเบื้องดินเผาแบบแผ่น
ดินเผาอะนะ
ครับก็ใช้แบบนั้นเราคงจะใช้แบบใหม่คงจะไม่ได้ครับ
แบบนั้นก็ได้ แล้ว ไม่ต้องใช้แบบนั้น
แบบนั้นนะครับ
นี่ก็ยังขาดเงิน
แล้วก็มาคิดอีกทีหนึ่งตอนนี้
ในการบูรณะอีกประมาณ
ถ้า
200,000 ต่อมาก็มีเงินที่ญาติโยมได้ร่วมทำบุญมาบ้างแล้วก็ใส่ย่ามในวัน
เป็นของเดิมจริงๆนั้นเขาจะใช้ก้อนอิฐนะครับ ใหญ่ใหญ่ เขาก็จะปู
ที่พระธาตุจอมกติพระธาตุดอยตุงรวบรวมแล้วก็ประมาณ100,000 บาท
เนี่ยครับ
ได้มอบอะไรขอให้การบูรณะงานต่อไปได้ ก็ขอให้ญาติโยมได้โมทนาร่วมกันด้วย ซึ่งเวลานี้ก็ยังขาดเงินที่จะได้ก่ออิฐ เป็นเสาขึ้นไป โดยรอบ นี่ก็ที่ได้มาดูงานนี่ก็เพราะว่าที่ได้บอกแล้วว่าได้ไปสร้างพุทธรูปหน้าตัก8 เมตรไว้ 5,000 บาท
นี่คือซาก อิฐเดิม
แล้วก็ได้บูรณะ
เป็น กอง
พระเจดีย์นะได้ไปสร้างพระเจดีย์ที่วัดเจติยา หรือวัดสันธาตุที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย 2,000 บาท ไปร่วมสร้างพุทธรูป ลานตื้อพระองค์ใหญ่ที่อยู่สามเหลี่ยมทองคำ องค์ใหญ่มากนะไปร่วมทำบุญอีก600 บาทแล้วถึงได้มาที่นี่ เราเห็นพระเจ้าหลวงสวนดอกที่เราได้บูรณะกันไว้นะ เวลานี้ก็พระวิหารยังค้างอยู่ญาติโยมทั้งหลายอยากจะร่วมบุญกุศลในการวิหารทาน ก็ยังทำบุญได้นะกับอาตมา
ก็ในประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นนะครับนี่ครับ
ประมาณนั้นนะคือแสดงว่าแผ่นดินมันสูงขึ้นนะ แค่ประมาณเท่าไหร่นะพันเป็นร้อยปี
ครับ
และก้อนอิฐรุ่นนี้เขาบอกว่ารุ่นไหนนะรุ่นเดียวกันไหนภูเข้าไหม ภูเข้าเขาใหญ่นะ
รุ่นคือ ตามที่แบบฟอร์มที่ผมอ่านแล้วนะบอกว่าหลังจากที่สร้างแล้วจะมีการบูรณะอีกประมาณ3 ครั้งครับ
ไปเจอ
ในแต่ละสมัยนะครับ อีก3 สมัยครับ ไป3 สมัยมีการบูรณะตอนนั้นจะมีการ
นี่โอ้โหเตรียมตัวกันเลี้ยงน้ำกันไว้มาปรากฏว่ามากันตั้งเยอะเลยตั้ง
อพยพ ครับ
3-4 คน นี่เนี่ยก็ไม่ได้นิมนต์เจ้าวาดมานะเกรงใจท่านมาตั้ง ก็มาติด นี่ก็จะไปเที่ยวนี่ก็จะก็เริ่ม ใกล้บ้านแล้ว นี่เราก็ได้มอบเงินให้สร้างหมายถึงว่ามุงหลังคาได้เสร็จแล้วปัจจุบันนี้ก็ได้สร้างหลังคาได้เสร็จแล้ว ตอนที่ขึ้นไปนี่ยังค้างอยู่อาจารย์นครก็ขอให้ช่วยเหลือก็ได้ถวายไป100,000ก็เงินจากใส่ย่ามนี่แหละโยมนะคนละเล็กคนละน้อยก็ได้ทำบุญกันไป ก็ตอนนี้ยังค้างที่จะเทพื้นกับก่อเสา ซึ่งขาดอีกหลายเสาก็ขาดเงินอีกประมาณทักแสนสองแสน ก็เป็นสถานที่สำคัญอย่างที่ได้เคยกล่าวไว้แล้วว่าพระพุทธเจ้าเคยนั่งฉันภัตตาหารที่นี่ เฉียวไปเฉียวมา
พี่ถ้าเราเจาะเป็นแผลเล็กยาวลึกไปแล้วสอดเข้าไป
นี่ก็มีก้อนหินเขียวเนี่ยนะ
ก็นั่นเลยอย่างนั้นก็ได้
แล้วก็ปิด
อยู่ในภายในองค์พระที่เขาได้พบ
ใช่ แผลเนี่ย
ทีนี้ก็ยังไม่ได้บรรจุเข้าไป ก็มาปรึกษากันจะได้นำไปบรรจุไว้ให้เหมือนเดิม
จะเจาะด้านหลัง ไปด้านหลัง เป็นแบบนี้
ก้อนอิฐก้อนปูนอะไรที่สมัยที่ล้มลงมานี่ก็ได้บรรจุไว้ในองค์พระปัจจุบันนี้แล้ว
เต็มหมดแล้ว
จากนั้นก็ได้เดินทางไปที่พระธาตุหัวกวานที่บ้านแซวอำเภอเชียงแสงจังหวัดเชียงราย เป็นทางที่เราผ่านไปที่พระเจ้าหลวงสวนดอกเมื่อกี้เนี่ยในขากลับก็เลยแวะมาร่วมทำบุญกับท่านประมาณ 1,000 บาท เมื่อกี้นี่ที่บอกว่าทำบุญที่พระเจ้าหลวงสวนดอกวิหารนั้น 101,000 บาท